สวัสดีครับ วันนี้มาติดตั้ง ประตูรั้วให้หมู่บ้าน แห่งหนึ่ง บอกชื่อไม่ได้ เขาไม่ได้สปอนเซอร์ให้เรา มาถึงก็ทำการล็อกบูธ เพราะว่าเราทำบานเสร็จมาจากที่ร้านแล้ว ล็อกบูธแท็กบาน ประกอบให้เป็น ชิ้นยาวๆ เชื่อมไม่ค่อยอยากจะติดสีมันหนา เพราะเราทาสีประมาณ3รอบ4รอบก็เลยหนาเชื่อมยากนิดนึง เชื่อมเสร็จก็ทำการ ติดตั้ง เสา ไว้ล็อก ไว้ให้ตัวบูทไว้ยึด เผื่อบางทีเสาปูนเขาไม่ได้เสาปูนเขาล้มเราก็จะมีเสาของเราต่างหาก ติดตั้งยึดเสา เช็คระดับ ตอกพุก แล้วก็ ขันบุกให้แน่น อันนี้ก็แท็กบานไปเรื่อยๆจนครบเป็นชิ้นเดียวกัน มันก็จะใช้เวลานานนิดนึง เพราะว่าต้องยกให้ระดับบานเสมอกันด้วย ไม่งั้นเวลาเราติดตั้งบานก็จะเบี้ยว อันนี้ก็ทำการเจาะ ยึดเสา ติดตั้งยึดบุ๊กเสร็จ ใส่พุกขันน็อต ให้เรียบร้อย ก็เช็คระดับ ว่าได้ระดับหรือเปล่า มันก็จะไม่ได้เป๊ะ นิดหน่อย มิล2มิล มิล2มิลนี่น้อยมากเลย บางนิดเดียวเลยแต่ระดับน้ำมันจะฟ้องหมดว่าเป๊ะไม่เป๊ะ ตอนนี้ก็กำลัง เลือกบาน ว่าบานไหนเป็นของห้องไหนเพราะว่า เราทำไปทีละทำเยอะ ทำหลายหลัง ก็ต้องเลือกเพราะว่าบางบานก็ เล็กบ้างบางช่องบางบานก็ใหญ่ หมู่บ้านขนาดหน้าบ้านเขาไม่เท่ากัน เล็กมั่งใหญ่บ้างก็ ไม่ได้ต่างกันเยอะเท่าไหร่ ต่างกัน 5 เซน 4 เซน นิดหน่อย อันนี้ก็แท็กตรงกลางระหว่างบาน ให้มีช่องไฟประมาณ 5 มิล ช่องไฟประมาณ 5 มิล 5 มิลก็คือครึ่งเซนก็ กำลังสวยไม่น่าเกลียดมากไม่ใหญ่มาก ถ้าเล็กมากก็ บานตก มันก็ จะทำให้ประตูเราเปิดยากประตูบานบูทเพราะบานมันชนกัน บานตกก็คือ ด้านหลัง ด้านบนของบาน ไม่เท่ากัน ข้างหนึ่งจะเตี้ยกว่าอันนี้เขาเรียกว่าบานตก ก็แท็กเชื่อม แต่จะถามว่าทำไมประตูบานแค่นี้ ราคาแพงจัง ซื้อเหล็กไม่กี่บาท แต่มันต้องมามองเรื่องต้นทุนด้วยค่าแรงด้วย การติดตั้ง ก็ใช้เวลา เราจะมองแต่ว่าเหล็กอย่างเดียวไม่ได้ อาจจะ ชุดนี้ราคา 1,200 ไอ้11,200 เป็นราคาของหมู่บ้านเขา หมู่บ้านเขาก็ต้องเซฟ เพื่อให้ต้นทุนเขาต่ำและขายบ้านได้กำไร เขาก็ทำเป็นลายแบบตรงๆ ไม่ได้อะไรมาก แค่ว่ากันว่าอันนี้คือบ้านฉันนะ อย่ามาเข้ามาในเขตบ้านฉันนะ มันไม่เหมือนของฝรั่ง ฝรั่งเขาไม่มีรั้ว เขาแบบโล่งๆเลย นี่ก็ทำการติดหูช้าง เรียกหูช้างก็คือภาษาชาวบ้านก็ ที่คล้องกุญแจ ติดหูช้าง ก็จะถามว่าแล้วทำไมเราไม่ติดไปเลย ก่อนที่จะทำสีมันไม่ได้ เพราะบางทีหน้างาน พื้นเขาสูง แล้วติดตรงกลาง มันก็อาจจะสูง บางทีหน้างาน พื้นรั้วบ้านเขาต่ำ มันก็จะทำให้ต่ำไปอีก เราก็ต้องมาติดที่หน้างาน เพื่อดูระดับพื้นว่าเหมาะสมไหม สูงไปต่ำไปไหม แล้วก็ใส่ล้อ ช่วยในเรื่องบานไม่ตก เดี๋ยวนี้เขาก็จะฮิตกันแบบนี้ ใส่ล้อข้างละตัว เวลานั้นน้ำหนักมันก็จะลงบาน มันก็จะลงไปที่ราง มันก็จะช่วยให้ใช้ได้นานขึ้น สมัยก่อนก็อาจจะไม่มีล้อ ใช้ไปสักปีหนึ่ง บานตกแล้ว ประตูปิดไม่ได้แล้ว บานเบียดกัน พอบานมันตก เราก็ทำการแท็กประกอบไป ก็ใช้เวลานิดหนึ่ง <coughs> เล็ง <coughs> ให้มันได้ศูนย์กลาง เพราะว่าบานเราจะติดอยู่กลางศูนย์กลางของราง ถ้าเราไปติดเสมอข้างใดข้างหนึ่ง บานก็จะเบี้ยวอีก ดูมองข้างๆแล้วบานไม่เป็นแนวตรงก็จะเบี้ยว มันก็มีเทคนิคมีทริคหลายอย่าง ช่างคนนี้ก็อยู่กับที่ร้านมาหลายปีครับ คนนี้ขยัน ทำงานไม่มีบ่น แต่จะบ่นแบบว่า งานไม่มี หยุดหลายวันนะ อันนี้คือบ่นว่างานไม่มี พอมีงานเยอะก็จะบ่นนิดนึง โอ้โห ไม่ได้หยุดเลยเหนื่อย ธรรมดา เป็นบางจังหวะงานเยอะงานน้อย นะอันนี้ก็ติดพร้อมกันสองหลัง หลังนี้ก็ติดเหมือนกัน ก็เดี๋ยวทำวิธีเหมือนกัน อันนี้เรายกบานเสร็จแล้ว ยกบานเสร็จ เชื่อมบูทใส่กับเสาเสร็จ อันนี้ล็อกบานไว้ บานก็จะตรง นี่ก็ขีดตัวเพจ ช่องไฟที่เราเว้นไว้ บูทกับเสา เพื่อว่าเวลาเปิดอาจจะได้สุด ถ้าเราบูทไปติดเสาเลยอะ บานเปิดไม่สุด เปิดไม่ได้เป็นฉาก เปิดไม่สุด อันนี้เสร็จแล้วก็เชื่อมใส่กับตัวบูท แต่ทุกอย่างเราแท็กไว้หมด เราค่อยเจียออกทีหลัง เพื่อได้ทำงานง่าย ทำงานไวขึ้น ก็อยู่ที่เทคนิคของช่างแต่ละคน ว่าจะทำแบบไหน อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ไปวางรางอีก2หลังเพื่อจะรอติด เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ